โซล่าเซลล์บูมบูมสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ทีมงานของเรามาติดตั้งชุดนอนนานะครับ พันหกร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ ชุดนี้นะครับ ก็ลูกค้า request นะครับมาว่าใช้แค่ในส่วนของพัดลมแสงสว่างชาร์จแบตนะครับประมาณนี้เนาะก็ใช้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ เราก็เลยแนะนำเป็นแบต Deep Circle นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์หนึ่งลูกนะครับผม ตัวนี้ยี่ห้อ ไอ วี Top Sun นะครับรับประกัน สาม ปีนะก็ใช้ได้สบายๆนะครับ ในส่วนของชุดนอนนาของเรานะครับ ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราเราทดสอบระบบกันนะครับผมก็ทำการต่อแบตเรียบร้อยนะครับ ต่อสายไฟเรียบร้อยนะฮะในส่วนของการใช้งานนะครับทำการเปิด Inverter ก่อนนะฮะ ทำการเปิด Inverter นะครับด้านข้างนะครับ ถึงเปิดโหลดนะ เปิด Inverter นะฮะนี่อ่าเปิด Inverter แล้วนะฮะไฟโชว์แสดงสถานะนะครับ แล้วจากนั้นก็มาเปิดเบรกเกอร์ ไฟบ้านนะครับ ใช้คำสั้นๆ ง่ายๆ ไฟบ้านนะก็จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ตอนนี้ไฟก็จ่ายออกจากปลั๊กเรียบร้อยนะฮะก็สามารถเสียบไฟ จากเต้าเสียบที่เราทำไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ส่วนเบรกเกอร์ ตัวสีแดงๆที่เห็นนี่นะครับเป็นเบรกเกอร์ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เมื่อเปิดปุ๊บเนี่ย ก็แผงก็จะทำการชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับเพื่อมาจ่ายไฟให้เราใช้นะ ตอนนี้แรงดัน สิบสาม โวลต์นะฮะแบตเต็มเปี่ยมนะครับ ตอนนี้เป็นแบตใหม่เนาะก็แรงดันก็จะสูงนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ แบตเต็มก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ โวลต์นะฮะแบตหมดก็ สิบเอ็ดถึงสิบสอง โวลต์นะครับก็ไม่ควรใช้งานนะ ตัวนี้ทดสอบหลอดไฟนะครับ สิบสอง โวลต์ไว้หลอดหนึ่งนะครับ นะเพื่อเปิดให้แสงสว่างนะครับ ตัวนี้ต่อกับแบตเลยนะ ในส่วนของไฟฟ้าก็เสียบที่เต้าเสียบนะครับนะใช้ได้หมดเลยนะครับ พัดลม หนึ่งถึงสอง ตัวทั้งคืนได้เลยนะ แล้วก็หลอดไฟแสงสว่างดวง สอง ดวงใช้แบตโทรศัพท์พวกนี้ได้หมดนะครับ เว้นอุปกรณ์ความร้อนนะหม้อหุงข้าวกาน้ำร้อนอ่าห้ามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด สาม นะครับผมก็พร้อมแนะนำนะครับ งบประมาณการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับผม โอเค ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ